ไม่ค่อยหนุกเลยนะกูว่ามีแค่ตัวเดียวอะ มีแต่ตัวสั่นน่าเบื่อ ติงนังนาง ติงนังนางบอลโลด
เออควยแล้ววะเนี่ย
ต้องรีเครื่องแล้วแหละ
อันนี้ตะลุก999ไปอีกกับปิง
เฮ้ยมา
เฮ้ยมา
เล่นในอ้วนกันอย่าเลย
กลับมาด้วยร้อย
สวิงชิบหาย
เล่นในอ้วนกันหน่อยจริง
มึงกับกูอะเหลืองอยู่ไอ้ฟิว
อ๋อด่านนี้เราเล่นแล้วนี่ หักตัวซะ หักตัวซะ
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
They're out there, Jason. Find them and get your revenge.
ติงนัง
ทำไม
อยู่กับกูเนี่ย
ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ชาวบ้านนี้มีอันนั้นอะโทรศัพท์รู้สึก
กูได้เบสบอลแล้วไอ้เหี้ยทองทุบทองหัว
เดียวเดียว ได้เดียวเลยสัตว์
มันโหดจังวะ ชมได้กับดักหมีเหรอวะ ได้วิทยุอีกไอ้สัส
เฮ้ยผีมา
มึงก็หวดมันดิ
หวดกูทีกูขอร้อง หวดกูที หวดกูทีหวดกูทีหวดกูที หวดกูทีกูยึดแม่มันหลอยจริงไอ้เหี้ย
ต้องไปหาจาวิทมาก่อนไหมอ่ะ
เออต้องหาจาวิทก่อน
หวดกูทีกูขอร้องหวดกูที หวดกูที หวดกูที
อะไรกันครับเนี่ยเล่นอะไรกันครับเนี่ย
หวดกูทีดิหวดกูทีดิ
เหี้ยเลยยังไม่วิ่งมาเข้าบ้าน
หวดกูทีดิหวดกูทีดิขอร้องแล้ว
รวมกลุ่มไงรวมกลุ่ม ชอบมึงเปิดวิทยุเหรอ
เออ
เรียกมันมาไอ้สัส ไอ้เหี้ยเปิดเพลงเฉยงงแดก โอ้โห
โอ้โหจริงเหี้ยโอ้โหเลยไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งมา
ไปไปไปได้แล้วกูมีแผนที่ แต่ไม่มีอาวุธเลยวะ
ในครัวมีอยู่
ไหนวะ
เนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ ในครัวมีอะไรวะ
เก็บไม่ได้ด้วย นี่ ว้ายว้าย
ในครัวมีอะไรวะ
เจอใครวะ
ในครัวมีอะไรวะ ในครัวมีอะไรวะใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะกูถามว่าใครอ่ะ
โดนกูได้ไงเนี่ย หวยออกที่กูได้ไงเนี่ยตายเฉย
ฟิวกูอยู่กับมึงฟิวกูอยู่กับมึงฟิว
ใครอ่ะครับ ฟันคอหักไปดีครับ
ไปหาเสื้อแม่มัน
ไปไปไป
งงแดก
Don't stop, Jason. They deserve to die.
กว่าจะได้เล่นเย็ดแม่ตายง่าย
Make them suffer like we did.
ฟิวรอกูด้วยไอ้เหี้ย
แอลหาจาวิทไปก่อนดิ
ต้องไปวิ่งขอบแมปแบบแป๊บ
เดี๋ยวดิหาของก่อนดิ
อะไร ไอ้เหี้ยวุฒเล่นควยเลยนะ
นั่นมีคนอยู่ เหี้ย
มาเหรอ
ปวดแม่งเลยเดี๋ยวอ่ะ
มาดิ มานี่มาวดใกล้ๆกูนี่
มึงหวดให้มันสตันแล้วมึงหนีกันอ่ะ
เหี้ยเน็ตไม่ค่อยดีว่ะ
เข้าตู้ก่อนแป๊บเข้าตู้
วดใกล้ๆกูทีขอร้อง
ไอ้อ๋องมึงก็ตายแล้วเหรอวะอ๋อง
ตายดิเหี้ยไอ้ฟิวมา
ไอ้ฟิวนี่หลายรอบปะเนี่ยชอบพาไปหาเพื่อนเนี่ย
วดใกล้ๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะหนึ่งหนึ่งเหรอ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  หนึ่งหนึ่งเหรอ
Kill for mother.
หนึ่งหนึ่งเหรอครับหนึ่ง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 เหรอครับหนึ่งหนึ่งเหรอครับ
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งเหรอครับเฮ้ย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 ใครทุบกู โหดจัดยัดแม่
No matter what they do to you,
งง
you cannot die. You can never die.
ฟันเฉยงงแดก ชอไปหาบ้านจาวิท มันไม่อยู่นี่แล้ว เอ้า
นี่ไงเจอเจอ
ใครพามาเนี่ย ไอ้แป๊บพามาปะเนี่ย
เออได้อยู่ได้อยู่ มั้ง
แอบแอบ
ไอ้เหี้ย
Happy birthday to you มาดิมาดิมาดิหนึ่งก็มาดิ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 ใครอึดกว่าแขนขาดไปดิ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  แขนขาดไปดิ แขนขาดไปดิ
กวานมันแรงกว่าว่ะ
แขนขาดไปดิ อยู่ใต้เตียงเปล่าอยู่ในตู้เปล่ามึงไงอยู่ในตู้เปล่า อยู่ในตู้เปล่า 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 อยู่ในตู้เปล่า
Don't stop, Jason.
แหมทำไมมันตายง่ายกันจังวะ
Die. Make them suffer like we did.
เอาเหี้ยเลยวุ้
ไอ้วุฒเดินแบบ slow life อยู่
เอาเหลือวุฒตัวเดียวเหรอ
เออ เหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมหน้าจอมันบักๆวะ
มีดกูลอยอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเกมเร็วใช่ไหม
Hunt them down and make them pay.
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันได้หาของเลยเฮียเอ้ย
แล้วกูเกิด
ยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย
Mommy is proud of you, Jason. But it's time
ยังไม่ทันได้หยิบอาวุธเลยมาถึง
มามา
กูแล้ว
มา
มามา
โหดมากผีตัวนี้